เฮ้ย นี่อะไรเนี่ยโห วันนี้วัวควายม้าลายจะมาทำอะไรเนี่ยอ๋อมาลากรถ ลากเครื่องบินนี่เองฮะเรามาดูทีละตัวเลยมา เปิดกันเลยเฮ้ยเป็นไง เนี่ย ว้าว ไป ไปลากไป มาลายล่ะ ม้าลาย ตรงไหนนี่ โอ้โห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 ลากอย่างเร็วลากอย่างเร็ว โอ้โห ลากไปแล้วลากเครื่องบินไปแล้ว ลากเครื่องบินไปแล้วมาต่อมา พี่วัว มาเลยจ้า ไงยังไง ว้าว สุดยอดเลย ลากไป ลากไป <laughs> ตัวสุดท้ายพี่ควาย พี่ควาย ลากอะไรเนี่ยลากอะไรเนี่ยมอไซค์ โอ้โห ว้าว ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย เฮ้ยอย่าชนกันอย่าชนกัน โอ้ดูดูนู่นนู่นนู่น ควายส้มไปนู่นแล้วจ้า โอ้โหลากไปไกลมาก ดู สุดยอด น่ารักมากๆเลย บ๊ายบาย